สวัสดีครับ คือช่วงนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ค่อยลงคลิปต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะครับ รวมกับมันไม่ค่อยมีเวลานะ แต่ว่าภายในวันที่ 3 หรือวันที่ 4 กันยานี้ ผมว่าจะกลับมา stream นะครับ ก็จะมี stream 2 ช่วงเวลานะครับ แต่ว่าแค่วันเดียวนะครับ ไม่ใช่หมายถึงแบบถ้า stream วันพรุ่งนี้ใช่ไหม ก็ถ้าผม stream ช่วงบ่าย 2 อะไรอย่างนี้ครับ ก็จะ stream แค่บ่าย 2 แต่ถ้าวันไหนผมไม่ได้ stream บ่าย 2เนี่ย ก็หมายความว่าผมเนี่ยจะไป stream ตอน 2 ทุ่ม ฉะนั้นแล้วก็จะมีแค่บ่าย 2 กับ 2 ทุ่มนะ ไอ้เลข2นั่นแหละ โอเค ฝากติดตามหน่อยนะครับ ไปเจอกัน 24 Pay รับเติมเกมออนไลน์อัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมง ปลอดภัย 100%และนี่โปรสำหรับชาว ROV โคตรคุ้มถูกมากๆ แนะนำกันไปเติมเยอะๆเลยนะครับ 24 Pay เท่านั้น และใครกำลังมองหา ROV คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ skin rare มากมาย การันตีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน ผมแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ผมจะมาเล่น Zata นะครับ ผมจะมาลองเล่น Zata ในเซต item ใหม่ <laughs> นั่นก็คือ passive ที่แรงที่สุดในเกมของ Zata เองนะครับ รวมไปถึง damage ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าไอฮีโร่ Zata เนี่ยมัน damage เบาใช่ไหมครับ damage มันไม่สุด damage มันแบบ มันขออีกสักนิดนึงก็ยังดีอะครับในการปิด damage ในการบินแต่ละครั้งใช่ไหมเดี๋ยวมาดูเซตนี้กันเลยนะครับว่า Zata เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับในการ combo แต่ละครั้งในการบินแต่ละครั้งนะ แต่ผมมั่นใจว่า damage เนี่ยพอเหลือๆเลยนะครับเพราะว่า item ชิ้นแรกที่ผมจะขึ้นเนี่ย คือ Boomstick ไม่เคยเห็นนะสิ เฮ้ยแล้วเจอโรลิออนครับหลายๆคนคงจะมองว่าโรลิออนเนี่ย มันอาจจะต้องชนะแน่นอนนะแต่มาดูกันดีกว่าว่าโรลิออนจะไหวหรือเปล่า แล้วก็วิธีการเก็บ passive ให้คุ้มนะครับ แล้วก็ในการเคลียร์ wave ให้คุ้มคือการเก็บ passive ครบ 3 ครั้งนะ มันจะเคลียร์เร็วขึ้นแล้วมันจะตีแรงขึ้นครับ แล้วก็ตีไกลขึ้นนะ แล้วค่อยใช้ skill เก็บ 3 ครั้งใช้ skill เก็บ 3 ครั้งใช้ skill นะครับ หรือว่าการใช้ passive ได้ 2 ครั้งก็คือการเก็บ passive 1 ครั้ง แล้วก็การใช้ skill 1 หรือ skill 2 พร้อมกันชนกันปุ๊บ มันก็สามารถใช้ passive แล้วตีไกลแล้วก็ตีแรงเพิ่มขึ้นได้นะครับนั่นก็คือเราจะมาใช้ combo กับ Apocalypse นะ เอาจริงๆไม่ต้องไปซีเรียสเยอะนะครับคลิปแบบในการทดลอง item อะไรเงี้ยก็มาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับ แล้วก็หลังๆวันนี้ผมก็จะลองเล่นอะไรที่มันหลากหลาย เพิ่มขึ้นแล้วกันเรื่องการเล่น item ต่างๆนะครับกับฮีโร่ตัวนั้นๆ เขาเรียกว่าเราจะมาหาดึงประสิทธิภาพของฮีโร่ตัวนั้นบวกกับ item ที่ มีอยู่นะครับ แล้วก็ Zata นะครับแนะนำให้เก็บพวก object ป่าตัวนี้ด้วยนะครับ หรือว่าจะเก็บปูแนะนำให้เก็บปูเลนกลาง แล้วก็ไปเก็บนกเลนบนหรือว่าเลนล่างก็ได้สักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เก็บ object ป่าหนึ่งตัว แล้วก็กลับมารับ wave ตัวนี้จะเวล4บินเลย เปรี้ยเก็บไปตุงตุง ได้อยู่นะ จริงๆก็อยากจะแนะนำให้มันบินตรงมังกรมากกว่านะครับ แต่ ถ้ามันต้องจำเป็นต้องบินต้องปิด damage ก็บินไปนะครับต้นเกมคือช่วงเวลาของ Zata นะครับ อย่าลืมเลยและลิ้นพันกัน อย่าลืมเลยเด็ดขาดนะครับ ช่วงเก็บเกี่ยว ulti เรากำลังจะมานะ คือถ้ามันมีบวกช่วงเนี่ยก็คือสามารถเล่นได้เลยนะครับ เหลือตอนนี้คือเราจะยังไม่เห็นประสิทธิภาพของ item เท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องรอ item ก่อน อันนี้จริงๆบินได้เลยนะ โอ้ย มันเก็บได้แค่3 stack แล้วครับ มันก็เลยไม่พุ่ง
My ambition is definitely
<laughs> คือถ้า ว่ายังไงดี Zata ผมแนะนำนะให้เก็บ4 stack ขึ้นไปนะ มันถึงจะเก่งนะ และก็แนะนำให้บินชน บินชนเนี่ยก็คือเอาตัวเราพุ่งเข้าชนนะครับ เพื่อที่จะรีด damage ให้มันแรงขึ้น ก็คือถ้าเราบินชนอ่ะ มันจะ damage แรงขึ้น แต่ว่าถ้าเราบินไม่ชนเนี่ย เราแบบบินโยกเล่นสเต็ปอันนี้เนี่ยก็ damage มันก็จะเบาลงไประดับหนึ่งพอสมควรนะครับ อยากได้ mana ปะ เดี๋ยวผมจะดักไอ้คีร่าดีวะ แต่เพื่อนเราอยู่ไกลอ่ะเดี๋ยว โอ้โห มันดันไปในตัวนี้อ่ะเด เซ็งวะ รับเว็บกลางพอดี
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี The cat is called Mr. B, and he's the worst character I ever created.
โซซงโซแซดเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
The writing bad, apart from the black and the dead.
มาทำไมละไอ้บ้านนา รอบินเลยครับเนี่ย6 วิ โอ้แต่คลิปเราหมดวะ แต่คลิปยีน่าเราปิดหลังนั่นน่ะคือถ้าไปโผล่แบบโอ้ย
Mr.
คือถ้าเพื่อนเล่นนี่ก็คือบินเลยนะครับ
B, luck.
ตรงเนี้ยเพื่อนเล่นนะบินเลย3 ตัวตรงนี้บินได้หมดอ่ะ4 ตัวเลยเนาะ บินชนไปครับ บินชนก็คือโคตรแรงนะ
Let's get this over.
ถ้าเราจะเก็บถึง5 stack ก็แนะนำให้บินชนนะครับมีบูมติ๊กอีกโอ้โห บินชนพังถล่มทลาย ผมจะไม่แบบ รีรอผมจะขึ้นอโพเลยนะครับ
Metropolis seems like a place full of inspiration.
แล้วก็ส่วนใหญ่ตอนที่เราบินลงมาเอ้ยคีร่าทำอะไรเนี่ย เอ้ยไอพีตก โยกโหลดตรงสเต็ป ตรงสเต็ปอยู่มะ อ้าวตายเนี่ยเรียบร้อย ไอพีผมตก ปรับเร็ว60ก่อน จริงๆมี ulti เนี่ยสามารถบินต่อได้เลยนะครับ มันไกลวะ เออมันวนกลับมาทำไมเนี่ย โดน
Said the Duce protagonist.
อยากได้รับฟ้าจังเลยนะ มันช่วยลด cooldown นะครับ 40% นะแบบสูงสุดในเกมนะ โอ้ย มันนี่เลยปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ตัว passive ตายไม่รอดนี่ไง เรียกว่าใช้ passive แบบรุนแรงเว้ย <laughs> ของโคตรจะมวย ตวงตวงครับตวงตวงนะ ทำไปเล่นไปคือสมมติเราถ้าแบบเราบินขึ้น แบบ3 ถึง 5 stack ก็ได้นะครับ ถ้าจะพูดอะบินสัก5 stack ก็ได้แล้วแบบดันบินลงมา damage มัน ไม่สุดปิดไม่หมดอะไรเงี้ยก็สามารถตี passive ได้นะตีโคตรแรง ไอ้พวกแทงเนี่ยก็ตีตายได้เลยนะถ้าเลือดแบบ มันจะตายอยู่แล้วอ่ะส่วนใหญ่ Zata ก็เป็นอย่างนี้แหละครับคือมันจะตายแล้วมันก็บินหมดก่อน damage ไม่สุด
The cat is
กลายเป็นโดนสวน
B.
แต่ถ้าลงมาแบบนี้ตีสวนเป๊ะเลย passive แรงแล้วนะครับยิ่งได้ไอ้อะไรนะพวกคลิปมานี่ก็หวานเจี๊ยบอะ จริงๆถ้าเพื่อนเล่นตัวนี้ผมก็อยากบินเลยนะ โอ้ยตรงนู้นไกลเกินนะ ไม่มีเก็บ passive อ่ะ
Isn't so
ไม่ใช่ไม่มีเก็บ stack อ่ะ
From the black and the deadline.
แม่งเงย โอ้โหมันรอดอ่ะ เห็นอะไรแบบ ลืมดูคลิป เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
To create a vivid and intriguing world.
โอ้โหแม่งบินชนโคตรแรง โอ้โห passive อีก เออ ไม่ไหวแล้วหมดละ บินชนแม่งโคตรแรงอ่ะ เลือดหายอ่ะพาสลงมา passive แม่งตายต่อคีล่าไม่ใช่ไอตัวอะไรนะที่เป็นโดน passive ผมตายลืมละ จบแล้วมั้งเนี่ย จบไหมวะเนี่ยมันจะจบเร็วหรือเปล่าอย่าเพิ่งจบเพื่อนโอ้โหมันยังไม่สุดเลยขาดไอ item สมุดเวทอยู่ มันขาดไอสมุดเวทอยู่เว้ย คือผมจะลองกับสมุดเวทด้วยนะครับ ก็คือคลิปเนี้ยจะลองเป็นไฮไลท์เลยนะ เป็นอโพคาลิปกับสมุดเวทครับ ส่วนบูมติ๊กเนี่ยผมให้เป็นของแถมในการดูคลิปนี้แล้วกันนะว่ามันแรงขนาดไหน แล้วก็สมุดเวทเนี่ยแต่เป็นปรับมาใหม่เนี่ยก็ราคาถูกลงด้วยน่าใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ passive ของ item เนี่ยก็ใช้ย่อยนะ ผมมองว่ามันก็ดีอยู่นะครับ เพราะว่า
I want to scream.
ยิ่งแรงก็ยิ่งถึก เฮ้ย อะไรนะ บินโชนเปรียด ฟินฟิน บอกเลยว่ายิ่งแรงก็ยิ่งถึกนะครับ สมุดเวท ในกรณีนี้พูดยังไงดีวะยิ่งแรงก็ยิ่งแรงขึ้นอีกแล้วก็ยิ่งถึกขึ้นด้วย พูดอย่างนี้ดีกว่า ยิ่งแรงก็ยิ่งแรงขึ้นคูณ2แล้วก็ถึกขึ้น เท่ากับความแรง <laughs> งงปะ เฮ้ยนี่มันจะแบบตุ๋ยผม โดนบินหลบสเต็ป เฮ้ยมันไม่ยอมไหวพวกนั้นน่ะ
Sometimes
มันไล่มันเนี่ย
Florentino's music.
เอาโดนคีร่าโดนพอดี
ระวังพุ่มไม้ด้วย
จะเล่นเหลือกบเฮ้ย
The cat is called Mr. B.
โดนบินสวนนะเว้ย
I ever created.
ผมนิ่งไว้ คือถ้าเราไม่ขยับเนี่ยมันจะมองไม่เห็นเว้ย ในอันตีกบอะมันจะเนียนไอ้นี่ตาย โดนเซตหย่อเฮ้ยเฮ้ยหนืดไว้หนืดไว้ โอ้ มันแค้นอะไรวะโอ้ยเราพาสี่เราโคตรแรง แฮกบ้าอะไรยืน เห็นยืนหลับ อะ
An ally has been defeated.
อะไรวะ ไม่รู้อะเล่นเกมกันต่อดีกว่าไอ้ผมได้สมุดเวทมาละ
I've made it my life
โดน
to create a pivot.
คือถ้าเรามีพลังเวทแบบ100หน่วยเนี่ยเอาเพิ่มไปหนักๆเลยนะแค่100หน่วยก็แบบ ได้ละได้เปอร์เซ็นต์อะ 10%อะ หยอก มานี่ คือ วิ่งชนวิ่งเข้าพุ่มไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราบินเข้าไปเนี่ยก็ได้แค่3 stack บวกกับมีโอกาสรอดสูงนะโรลีออน
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ย โอ้โหน้อง เดี๋ยวพี่ให้10ทูนะ ให้10บอ เปลี่ยน passive โอ้โหเห็นป่ะมันชอบเป็น damage แบบเนี้ยคือถ้าไม่มี passive มันชอบ damage แบบเหลือเลือดติ่งหนึ่งไม่รู้ไปทำเพื่ออะไร Zata โอเคเป็นไงเล่นมันไหมลองไปเล่นดู <laughs> เราไปเล่นดูจะโดนเปิดตัว ก็เป็นไงครับก็ ถ้ารู้สึกโอเคก็ลองไปเล่นธรรมดาดูแล้วกันนะครับ จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้เล่น RoV นะช่วงนี้แต่ว่าจะกลับมา stream อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับที่จะกลับมา stream นะก็ฝากติดตามได้นะครับ rank ก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยเล่นอาทิตย์ละเกม2เกมเอง เจอกันครับกดโซโล่น่าจะโดนเปิดนะ16 kill อ่ะ